สวัสดีชาวครอบครัวตัวฟีทุกคนค่ะ
สวัสดีชาวครอบครัวตัวฟรีทุกคนค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูพิมพ์
และครูป๊อปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมา ในหัวข้อที่ว่า
เลือกของกินใน7-11ยังไงให้ยังลดไขมันได้อยู่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นเลย ตอนนี้เราถึงเซเว่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมวดแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือหมวดคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหมวดแรกกันก่อนนั่นก็คือข้าวนะคะ หาได้ง่ายๆเลยนะคะ เวฟแล้วพร้อมทานเลยนะคะ จะมีให้เลือกหลากหลายเลย เป็นข้าวขาวข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แต่ถ้าทานสำหรับคนที่อยากลดไขมันนะคะ แนะนำให้ทานเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีเนาะ จะได้มีสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็อยู่ท้องเราได้นานขึ้น ทำให้เราหิวช้าลงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวสารด้วยก็อาจจะซื้อไปแล้วก็หุงทานเองได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าแบบสะดวกพร้อมทานจริงๆเลยนะคะ แบบรีบมากๆนะคะ แนะนำเป็นข้าวปั้นจะสามเหลี่ยมหรือว่า วงกลมก็ได้เนาะ แต่ว่าเลือกเป็นแบบ แซลมอนย่างซีอิ๊วหรือย่างเกลือก็ได้เนาะ ที่ไม่ใส่มายองเนสนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วก็สามารถทานได้เลยนะคะ แล้วก็หมวดต่อไปนะคะ เป็นมันม่วงนะคะ หรือว่าข้าวโพดต้มนะคะ สะดวกพร้อมทานได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทที่ ดีด้วยมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ ถ้าอยากทานนะคะ เบื่อข้าว เบื่ออย่างอื่น เบื่อประเภทเส้นก็แบบนี้ได้นะคะ สะดวกพร้อมทาน เวฟปุ๊บเราก็ทานได้เลย และมาดูหมวดต่อไปนะคะ นั่นก็คือขนมปังนะคะ สิ่งที่แนะนำนะคะ หรือว่าควรทานนั่นก็คือเป็น ขนมปังโฮลวีตนะคะ ที่มีการแปรรูปน้อยและมีสารอาหารที่ดีนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือ ขนมปังที่มีไส้เป็นส่วนผสมนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดนัทเค้กนะคะ ถ้าดูจากด้านหลังนะคะ ต่อ 1 ซองนะคะ คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด 30 กรัมเลยนะคะ มีไขมันเยอะด้วย 8 กรัมเลยนะคะ พลังงานค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็แทนที่เราจะได้รับพลังงานจากแหล่งดีๆนะคะ เราก็จะได้รับอย่างอื่นหรือว่ามีแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นมาหรือแคลอรี่แฝงขึ้นมานั่นเองนะคะ เลือกสิ่งที่ดีๆ อย่างเช่นโฮลวีตนะคะ หรืออย่างนี้ก็ได้ รอย่อได้หมดเลยนะคะ สรุปเนาะก็คือเลือกสารอาหารคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการแปรรูปน้อยนะคะ หรือว่ามีไขมันที่เข้ามาแฝงน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลที่ค่อนข้างต่ำ โอเค แล้วก็ประเภทต่อไปนะคะ คือหมวดธัญพืชต่างๆที่มาจากกราโนล่านะคะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็น banana corn เยอะแยะได้ไปหมดเลยนะคะ สามารถเลือกทานได้นะคะ อยู่ท้องด้วย แล้วก็อาจจะไปเอานมเวย์โปรตีนนะคะ เทเข้าไปแล้วก็กินด้วยกัน mix กับกันได้นะคะ แล้วก็ประเภทเส้นนะคะ นั่นก็คือมาม่านะคะ ถามว่าแนะนำไหม ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามาม่ามีโซเดียมค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เขาถูกแปรรูปมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยู่ท้องแถมโซเดียมยังพุ่งอีก โซเดียมร่างกายต้องการนะคะ แต่ว่าเราต้องการแค่พอเหมาะพอนะคะ แต่ถ้าอยากทานจริงๆนะคะ ก็สามารถทานได้แล้วก็ไป work out ให้เหงื่อออกนะคะ โซเดียมก็จะใช้ออกไปเนาะ แล้วก็ประเภทที่ไม่แนะนำนะคะ นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตประเภทที่อยู่ในรูปแบบของน้ำตาลนะคะ นี่คือของหวานต่างๆเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เราจะทำให้เราอยากของหวานมากขึ้น แล้วก็แถมยังไม่อยู่ท้องเราด้วย ทานเข้าไปปุ๊บ พอเราไม่ได้ใช้ถูกไหมคะ ก็จะเก็บเป็นพลังงานได้เร็วขึ้น ถ้าเทียบกับข้าวนะคะ ก็ทานข้าวดีกว่า เขาก็จะใช้ พลังงานในการย่อยมากขึ้น ร่างกายเราก็จะได้ใช้พลังงานมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อยู่ท้องนานนะคะ ทำให้เราแบบ fit and firm ได้ง่ายๆด้วยนะคะ แค่รู้จักเลือกทานเนาะ นี่เต็มเลย ถ้าอยากทานขนมนะคะ แนะนำเป็นทาโร่นะคะ ที่ไม่ผ่านการทอดนะคะ ก็สีส้มสีเหลืองได้หมดเลยนะคะ หรือว่าประเภทอื่นแบบสาหร่ายนะคะ ที่ไม่ผ่านการทอดที่มี carb หรือว่าคาร์โบไฮเดรตน้อยๆต่ำๆ แล้วก็ fat น้อยๆนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ลองดูพลิกฉลากโภชนาการดูนะคะ แล้วก็ลองเลือกดูนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ต่อ1ซองนะคะ 25 กรัม เขาก็จะได้คาร์โบไฮเดรต 13 กรัม เหมือนที่เรากินข้าว 50 กรัม ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเทียบเคียงเนาะ ก็ถ้าอยากทานจริงๆ ก็ไปหักลบคาร์โบไฮเดรตจาก มื้ออื่นหรือว่าจากแหล่งอื่นเพื่อมาทานได้นะคะ ก็ถือว่าทานขนมได้ flexible นะคะ ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ไม่เครียด enjoy eating <laughs> และเครื่องดื่มประเภทน้ำชานะคะ ถ้าอยากทานของหวานๆนะคะ หรือว่าทานน้ำชาอยู่แล้วก็แนะนำเป็นน้ำชานะคะ ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ของยี่ห้อโออิชิหรือยี่ห้ออื่นๆได้หมดเลย และเครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมนะคะ แนะนำให้ทานเป็น0แคลอรี่หรือว่าเป็น zero ต่างๆนะคะสำหรับคนที่พยายามจะลดของหวานลงนะคะ แล้วก็ ลดไขมันหรือควบคุมน้ำหนักอยู่ก็สามารถทานได้นะคะ ก็จะสามารถทำให้เรา อยากของหวานน้อยลงแถมยังไม่มีแคลอรี่ด้วย แต่ว่าทานพอเหมาะ พอสมพอ
สำหรับอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ที่แนะนำเลยนะคะในเซเว่นเนาะหมวดแรกนะคะ ไข่ไก่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ลวก ไข่ยางมะตูม หรือไข่ต้มนะคะ มีเต็มไปหมดเลยนะคะ หรือถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก อกไก่นะคะ สันในไก่ที่ปรุงมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็ทานได้เช่นกัน หรือไข่ตุ๋นก็ได้ เต้าหู้ไข่ก็ดีนะคะ แต่ ที่แนะนำให้เลี่ยงนะคะ ก็เป็นพวกไส้กรอก หรืออาหารที่แปรรูปทั้งหลายแหล่นะคะ เพราะว่าจะมีส่วนผสมของไขมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ผ่านกรรมวิธีนะคะ เติมนั่นนู่นนี่เข้าไปนะคะ รวมไปถึงสารกันบูดและมีโซเดียมสูงด้วยนะคะ อันนี้ก็ทำให้แคลอรี่เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ควรทานนะคะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไป ประเภทนมเลยค่ะ มาที่ตัวนี้เลย นมโปรตีนนะคะ ทานได้เลยนะคะ รวมไปถึงน้ำเต้าหู้นะคะ อันนี้เป็นสูตรหวานน้อยก็แนะนำมากเลยนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีปริมาณโปรตีนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไขมันน้อย และคาร์โบไฮเดรตน้อย น้ำตาลน้อยด้วยนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ ขยับไปที่โยเกิร์ตกันหน่อย นี่สำหรับโยเกิร์ตนะคะ ให้เพื่อนๆดูฉลากดีๆนะคะ เน้นอันที่มีโปรตีนสูงและน้ำตาลน้อยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีทำออกมามากมายหลายยี่ห้อเลยนะคะ พลิกเข้าไปดูฉลากได้เลยนะคะ เลือกที่ไขมันน้อย น้ำตาลน้อยนะคะ โปรตีนสูง หรือที่แนะนำพิมพ์กับครูป๊อปทานบ่อยนะคะ บัลแกเรียโยเกิร์ตแบบ 0% fat นะคะ นี่พลิกมาดูฉลากนะคะ โปรตีน 5 กรัม ไขมัน 0 คาร์โบไฮเดรต 9 กรัมนะคะ น้ำตาลก็หลักหน่วย 8 กรัมเท่านั้น อันนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าไปเทียบกับตัวอื่น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ตัวนี้ละกัน ดัชชี่รสสตรอเบอรี่นะคะ ดูที่ฉลากด้านหลังนี่เห็นไหมคะ คาร์โบไฮเดรต 29 กรัมนะคะ โห น้ำตาลถึง 24 กรัมเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะ ถัดไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนของอาหารกระป๋องด้านนี้นะคะจะเป็นในหมวดของทูน่านะคะที่แนะนำนะคะจะเป็นทูน่าในน้ำแร่หรือว่าทูน่าในน้ำเกลือนะคะส่วนในน้ำมันเนี่ยจะไม่แนะนำเพราะว่าปริมาณไขมันค่อนข้างสูงเลยนะคะที่แนะนำจะเป็นตัวนี้เลยในน้ำเกลือ น้ำแร่นะคะถ้าพลิกดูฉลากแล้วเดี๋ยวคุณพิมพ์เอานี้ให้ดู จะเห็นว่าโปรตีนค่อนข้างสูงเลยนะคะ1กระป๋องนี่อันนี้ครึ่งกระป๋องโปรตีน14กรัม1กระป๋องโปรตีน28กรัมเลยนะคะ ทูน่าก็อยู่ในหมวดที่เราสามารถเลือกทานเป็นแหล่งอาหารประเภทโปรตีนได้เลยเย้
และสารอาหารประเภทไขมันเลยนะคะ ร่างกายของเราต้องการไขมัน แต่ว่าต้องเป็นไขมันที่ดีนั่นก็คือ good fat นั่นเองนะคะ พี่เซเว่นของเรานะคะ สะดวกซื้อมีหลากหลายเลยนะคะ เราเลือกทานได้หมดนะคะ แนะนำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงถั่วมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือว่าแอลมอนด์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ทาน fat ที่ดีให้กับร่างกาย แต่สิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือ ถั่วนะคะที่มี สิ่งต่างๆเคลือบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแป้งนะคะทำให้กรุบกรอบมีรสชาติมากขึ้น และมีน้ำตาลเข้ามาเป็นส่วนผสมนะคะ แต่ถ้า อยากทานนะคะ สามารถทานได้ก็ลอง manage เอาเองนะคะ แต่แนะนำนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ได้หมดเลยนะคะ ก็ร่างกายต้องการไขมันนะคะ แต่เลือก good fat ให้กับร่างกายนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเราไปทัวร์เซเว่นกันมาแล้วนะคะสรุปแล้วนะคะคนที่ลดไขมันหรือกำลังฟิตหุ่นอยู่นะคะเราสามารถที่จะเลือกทานของใน 7-Eleven ได้สบายๆเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องคำนึงถึงแคลอรี่รวมที่ร่างกายเราต้องการเป็นหลักและที่สำคัญคำนึงถึงสารอาหารคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะเน้นทานแต่สิ่งดีๆเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงไขมันที่ไม่ดีนะคะเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถ enjoy eating ใน 7-Eleven ได้แล้วและยัง fit and firm ได้ด้วยค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเราเบื่ออาหารในเซเว่นนะคะ เราก็ไปทานข้างนอกได้เหมือนกันเนาะ ก็เลือกสารอาหารที่ดีอย่างที่ครูพิมพ์บอกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ episode นี้จบไปแล้วนะคะ
สอนสนุกลุกนั่งสบายไปกับครูพิมพ์
และกูพร้อมข้าว
และ ยิ้มครอบครัวตัวฟิตยิ้มเล็กๆที่แสน
อบอุ
อบอุ่นบ๊ายบาย
่น ทานเซเว่นนะคะ เอาเลย
ทานเซเว่น
หนึ่งสอง
กิน เซเว่น หนึ่ง หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก
หนึ่งสอง สรุปเลยนะคะ